กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับในมาตรา สิบหก งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ผมขอปรับลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กระทรวงนี้ เป็นกระทรวงเดียวที่จะต้องปรับตัว นะครับและต้องพัฒนาให้เติบโตอย่างรวดเร็ว ท่านประธานครับ ระบบดิจิตอล วันนี้สำคัญมาก ตัวอย่างของประเทศที่ประสบผลสำเร็จในการปรับตัวนะครับคือประเทศเอสโตเนียซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสหภาพโซเวียตนะครับก็มีประชากรอยู่ หนึ่งจุดสาม ล้านคน ได้รับเอกราชเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่เองครับ สมัย สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่เขามีรายได้ต่อหัว สองร้อยห้าสิบ บาท ต่อวัน นะครับ เท่ากับประเทศไทย เมื่อ สองร้อยสามสิบสี่ เลยครับ ปัจจุบันเอสโตเนียมีรายได้ต่อหัว หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อวันหรือ สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน มุ่งเน้น การนำเอาระบบดิจิทัลเข้ามาใช้ เพื่อ ปรับปรุงแก้ไข ให้บริการภาครัฐอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน หรือ e-governance นะครับที่ดีที่สุดในโลก รวมถึงระบบเชื่อมโยงข้อมูลของภาครัฐ ที่สมบูรณ์และครอบคลุมในทุกๆด้านท่านประธานครับ ด้วยเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดดนี้ทำให้ประเทศเอสโตเนีย ลดต้นทุน แรงงาน ด้านบุคลากร ล่วงหน้าไปถึง แปดร้อย ปีครับ แปดร้อย ปีของการทำงานท่านประธานลองคิดดูว่า ผลตอบแทนของระบบดิจิตอลนั้นนะครับมีผลสูงมาก ประชาชนของเขานะครับจะเข้าถึงการให้บริการต่างๆของภาครัฐผ่านเว็บไซต์ ทั้งหมดเลย โดยไม่ต้องเดินทางไปสถานที่ราชการ นะครับ แต่เขายกเว้นอยู่สามเรื่อง นะครับจะต้องไปด้วยตนเองก็คือไปจดทะเบียนสมรสนะครับ เรื่องที่สองก็คือไปหย่าร้าง เรื่องที่สามก็คือไปโอนกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ การพัฒนาของประเทศนี้ใช้เวลา สิบเจ็ด ปีถึงประสบผลสำเร็จท่านประธานที่เคารพครับ โลกโซเชียลของประเทศไทยณวันนี้ อ่อนแอที่สุด โดยเฉพาะสถานการณ์ ในช่วงนี้ท่านรัฐมนตรี ท่านต้องเอาใจใส่ อย่างมากที่สุด เว็บขยะ เว็บการพนัน จะเห็นว่าวันนี้ทั้งเยาวชน ไปจนถึงดาราไปจนถึงผู้สูงอายุติดการพนันออนไลน์งอนงอมแงมนะครับจนทำให้ครอบครัวแตกสลายไปหลายครอบครัว เว็บโป๊สำคัญที่สุดคือเว็บหมิ่นประมาท ผมไม่อาจจะก้าวล่วงไปว่าหมิ่นประมาทเรื่องใดกับใคร แต่รัฐมนตรีต้องรับทราบว่าการหมิ่นประมาทวันนี้ก้าวล่วงลึกเกินที่ท่านจะต้องรับผิดชอบ ถ้าเกิดมีใครไปแจ้งความหรือไปฟ้องศาลว่าท่านรัฐมนตรีละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ ในการดูแลเรื่องของการหมิ่นประมาทในเว็บไซต์ ท่านก็จะโดนคดีเรื่องละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นขอให้ท่านเร่งดำเนินการปรับปรุงระบบคัดกรองทางโซเชียลนะครับให้เร็วที่สุด เพราะเป็นอันตรายต่อประเทศอย่างมหันต์ณสถานการณ์วันนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับผมขอตัด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับขอบคุณครับ